สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus ในวันนี้ผมจะมาสอนท่าโบราณโบราณสมัยยุค สองพัน ต้นๆครับ ประมาณ สามสี่ ท่าในหมวดต่างๆครับ ซึ่งท่าพวกนี้ครับทุกคนสามารถฝึกได้โดยไม่ต้องมีท่าพื้นฐานใดๆ ที่เราจะต้องทำเป็นก่อนครับ แล้วก็ผมจะสอนคร่าวๆนะครับว่าท่าพวกนี้เอามาใส่ combo ยังไงได้บ้างครับ ก่อนอื่นครับคุณสามารถกดติดตามได้เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนท่าควงปากกาหรือท่าโยโย่ในทุกๆอาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็เอาไปเพื่อนๆได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับ สอง ท่าแรกที่เราจะมาดูกันครับ คือ back flip แล้วก็ snap flip ครับ โดยท่าแนว flip นี้ครับก็คือเป็นการที่เราเอานิ้วดีดปากกาขึ้นไปบนอากาศครับสำหรับ snap flip หรือว่า thumb snap ครับ เราจะวางปากกาบนนิ้วกลาง แล้วก็ให้มาทาบกับง่ามนิ้วโป้งครับ เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งนะครับมางัดใต้นิ้วกลางครับ ก็วิธีดีดนะครับก็คือเราจะดันนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็เลื่อนนิ้วกลางหลบออกครับแบบนี้ ปากกาก็จะลอยขึ้นไปบนอากาศจากแรงที่นิ้วโป้งดีดขึ้นมาครับ สำหรับวิธีรับครับก็รับด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับอ้ารับไว้ครับ สำหรับการเอามาต่อใน combo นะครับอาจจะทำให้สวยได้ยากนิดนึงครับเพราะว่าท่ามันจะมี speed ตกเวลาเราทำนะครับ แต่เราสามารถทำได้จากท่าอะไรก็ได้ครับที่อยู่ตรงแถวง่ามนิ้วโป้งครับเช่น back around scissor spin หรือว่าท่าแนว tap อื่นๆครับ ต่อมาคือ back flip ครับ โดยเราจะเริ่มโดยการวางปากกาบนนิ้วชี้กับนิ้วกลาง บนหลังมือครับ ให้ตัวปากกาวางทาบกับหลังมือเราแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอานิ้วชี้มางัดใต้นิ้วกลางครับ แล้วก็เอานิ้วกลางหลบเพื่อดีดโดยใช้นิ้วชี้แบบนี้ครับ ปากกาก็จะเด้งขึ้นไปบนอากาศครับ แล้วก็เราจะสามารถรับแบบไหนก็ได้ครับ ท่านี้วิธีต่อ combo ง่ายๆเลยคือต่อจาก Neo Back หรือว่า Shadow Reverse ครับ โดยก่อนที่เราจะรับนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นไม่รับแทน แต่ให้เอานิ้วชี้ไปงัดใต้นิ้วกลางรอเลย แล้วก็ดีดครับ ถ้าเราสามารถทำได้ลื่นๆนะครับ ก็จะสามารถออกมาได้สวยงามเหมือนกันครับสำหรับท่านี้ มาถึงท่าแนวถัดไปครับ เราจะมาดูท่าแนว stall ครับ โดย stall คือการที่เรา balance ปากกาไว้บนมือ โดยไม่ให้ปากกาตกครับ เหมือนตอนที่เราหาศูนย์ถ่วงปากกา โดยท่าในนี้เนี่ยมีเยอะมากครับ แต่ว่าที่ผมจะมาสอนวันนี้จะมีอยู่ สอง แบบครับ ก็คือ stall บนนิ้วในแนวตั้ง หรือว่า finger stall กับ stall เฉยๆ ก็คือที่อยู่บนหลังมือครับ ให้เราจับปากกามาวางไว้บนนิ้วครับ หาจุดศูนย์ถ่วงของปากกาโดยไม่ให้ปากกาตก แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เช่นเดียวกันกับแบบบนนิ้วครับ ก็จะได้ stall ทั้งสองแบบมาแล้ว ง่ายมากๆเลยครับ แต่ว่าความท้าทายที่แท้จริงนะครับ มันอยู่ตรงที่ว่าจะเอามาต่อใน combo ยังไง โดยสำหรับ stall แนวตั้งครับ เราสามารถต่อได้จากท่าเช่น tipped sonic ครับ หรือว่าเป็นการ pass reverse มาโดยใช้นิ้วโป้งช่วยแล้วก็หยุดมา stall ตรงนิ้วกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน stall หลังมือเนี่ยให้ง่ายสุดก็คือจาก neo back นั่นเองครับ ต่อมาครับเราจะมาดูท่าแนว transfer กันบ้างครับ หรือเป็นการย้ายปากกาจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งครับ โดยท่าในหมวดนี้ที่ผมได้คัดมาสอนครับ คือท่าไหล่กันครับ เป็นการตวัดปากกาแล้วก็รับด้วยมืออีกข้างครับ วิธีทำครับ เริ่มด้วยการจับปากกาเหมือนตอนเราเขียนหนังสือครับ ก็คือฝั่งล่างๆแท่ง แต่ว่าให้ปากกาตั้งขึ้นทาบตรงง่ามนิ้วโป้งไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ เราจะหุบนิ้วแบบนี้ครับ ก็คือชี้กลางนางก้อยจะหุบลงมา แล้วก็หุบนิ้วโป้งลงมานะครับ เหมือนเวลาเรากำมือ สาเหตุที่ปากกาจะบินออกไปได้ครับ ก็คือเวลาเราหุบมือแบบนั้นครับ ตรงนิ้วชี้เราอ่ะมันจะไปเกี่ยวด้านหน้าปากกาครับ ที่เป็นด้านหน้าปากกาอยู่นิดเดียวตรงปลายแท่งนะครับ หุบไวๆเลย แล้วก็ปากกามันก็จะกระเด็นออกไปด้านข้างครับ เวลารับก็อาจจะรับยากนิดนึงครับ แต่ก็ลองลองฝึกไปนะครับ ก็จะได้ท่านี้ออกมาครับลายกัน สำหรับท่าสุดท้ายครับเป็นท่าได้เฟี้ยวมากเวลายืนควงโชว์อะไรอย่างนี้นะครับ ท่านี้คือ elbow pop ครับ ก็คือเราจะให้ปากกาหยุดก่อนตรงหน้ามือครับ วางให้มันขวางๆมือแบบนี้นะครับ อาจจะต่อมาจากเอ่อ fingerless ทำเรา reverse มา palm spin reverse แล้วก็ให้มันหยุดขวางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็โยนขึ้นมาเอาข้อศอกงับไว้ แล้วเราก็ปล่อยขึ้นมารับมาควงต่อครับ เวลาโยนมาที่ข้อศอกครับ ก็เทคนิคคือให้โยนเบาๆนะครับ ไม่ต้องโยนแรง เน้นแบบให้โยนมาแล้วปากกามันยังอยู่ทรงเดิมอ่ะ ก็คือขวางขวางมือนะครับ เพราะถ้าปากกาหมุนแล้วมันชี้กลับมาทางตัวเรา มันก็จะไม่สามารถรับได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องโยนให้สูง ก็จะช่วยให้รับได้ง่ายขึ้นครับ แล้วเราจะเอา elbow pop กับ arm roll มาผสมกันก็ได้ครับ เช่นโยนปากกามางับไว้ที่ข้อพับ แต่ขากลับนะครับ แทนที่เราจะโยนกลับไป เราก็สามารถไหลกลับลงไปที่มือได้เหมือนกันครับ เป็นไงบ้างครับ คิดยังไงกับท่าแนว old school โบราณโบราณพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำกันได้กี่ท่า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันในอาทิตย์หน้าครับ สำหรับ สอง ท่าแรกที่เราจะมาดูกันครับ คือ back flip แล้วก็ snap flip ครับ โดยท่าแนว flip นี้ครับ ก็คือเป็นการที่เราเอานิ้วดีดปากกาขึ้นไปบนอากาศครับสำหรับ snap flip หรือว่า thumb snap ครับ เราจะวางปากกาบนนิ้วกลาง แล้วก็ให้มาทาบกับง่ามนิ้วโป้งครับ เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งนะครับมางัดใต้นิ้วกลางครับ ก็วิธีดีดนะครับ ก็คือเราจะดันนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็เลื่อนนิ้วกลางหลบออกครับ แบบนี้ ปากกาก็จะลอยขึ้นไปบนอากาศจากแรงที่นิ้วโป้งดีดขึ้นมาครับ สำหรับวิธีรับครับ ก็รับด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับ อ้ารับไว้ครับ สำหรับการเอามาต่อใน combo นะครับ อาจจะทำให้สวยได้ยากนิดนึงครับ เพราะว่าท่ามันจะมี speed ตกเวลาเราทำนะครับ แต่เราสามารถทำได้จากท่าอะไรก็ได้ครับ ที่หยุดตรงแถวง่ามนิ้วโป้งครับ เช่น back around scissor spin หรือว่าท่าแนว tap อื่นๆครับ ต่อมาคือ back flip ครับ โดยเราจะเริ่มโดยการวางปากกาบนนิ้วชี้กับนิ้วกลาง บนหลังมือครับ ให้ตัวปากกาวางทาบกับหลังมือเราแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอานิ้วชี้มางัดใต้นิ้วกลางครับ แล้วก็เอานิ้วกลางหลบเพื่อดีดโดยใช้นิ้วชี้แบบนี้ครับ ปากกาก็จะเด้งขึ้นไปบนอากาศครับ แล้วก็เราจะสามารถรับแบบไหนก็ได้ครับ ท่านี้วิธีต่อ combo ง่ายๆเลยคือต่อจาก Neo Back หรือว่า Shadow Reverse ครับ โดยก่อนที่เราจะรับนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นไม่รับแทน แต่ให้เอานิ้วชี้ไปงัดใต้นิ้วกลางรอเลย แล้วก็ดีดครับ ถ้าเราสามารถทำได้ลื่นๆนะครับ ก็จะสามารถออกมาได้สวยงามเหมือนกันครับสำหรับท่านี้ มาถึงท่าแนวถัดไปครับ เราจะมาดูท่าแนว stall ครับ โดย stall คือการที่เรา balance ปากกาไว้บนมือ โดยไม่ให้ปากกาตกครับ เหมือนตอนที่เราหาศูนย์ถ่วงปากกา โดยท่าในนี้เนี่ยมีเยอะมากครับ แต่ว่าที่ผมจะมาสอนวันนี้จะมีอยู่สองแบบครับ ก็คือ stall บนนิ้วในแนวตั้ง หรือว่า finger stall กับ stall เฉยๆ ก็คือที่อยู่บนหลังมือครับ ให้เราจับปากกามาวางไว้บนนิ้วครับ หาจุดศูนย์ถ่วงของปากกา โดยไม่ให้ปากกาตก แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เช่นเดียวกันกับแบบบนนิ้วครับ ก็จะได้ stall ทั้งสองแบบมาแล้ว ง่ายมากๆเลยครับ แต่ว่าความท้าทายที่แท้จริงนะครับ มันอยู่ตรงที่ว่าเราจะเอามาต่อใน combo ยังไง โดยสำหรับ stall แนวตั้งครับ เราสามารถต่อได้จากท่าเช่น tipped sonic ครับ หรือว่าเป็นการ pass reverse มาโดยใช้นิ้วโป้งช่วยแล้วก็หยุดมา stall ตรงนิ้วกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน stall หลังมือเนี่ยให้ง่ายสุดก็คือจาก neo back นั่นเองครับ ต่อมาครับเราจะมาดูท่าแนว transfer กันบ้างครับ หรือเป็นการย้ายปากกาจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งครับ โดยท่าในหมวดนี้ที่ผมได้คัดมาสอนครับ คือท่าไล่กันครับ เป็นการตวัดปากกาแล้วก็รับด้วยมืออีกข้างครับ วิธีทำครับ เริ่มด้วยการจับปากกาเหมือนตอนเราเขียนหนังสือครับ ก็คือฝั่งล่างๆแท่ง แต่ว่าให้ปากกาตั้งขึ้นทาบตรงง่ามนิ้วโป้งไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ เราจะหุบนิ้วแบบนี้ครับ ก็คือชี้กลางนางก้อยจะหุบลงมา แล้วก็หุบนิ้วโป้งลงมานะครับ เหมือนเวลาเรากำมือ สาเหตุที่ปากกาจะบินออกไปได้ครับ ก็คือเวลาเราหุบมือแบบนั้นครับ ตรงนิ้วชี้เราอ่ะมันจะไปเกี่ยวด้านหน้าปากกาครับ ที่เป็นด้านหน้าปากกาอยู่นิดเดียวตรงปลายแท่งนะครับ หุบไวๆเลยแล้วก็ปากกามันก็จะกระเด็นออกไปด้านข้างครับ เวลารับก็อาจจะรับยากนิดนึงครับ แต่ก็ลองลองฝึกไปนะครับ ก็จะได้ท่านี้ออกมาครับลายกัน สำหรับท่าสุดท้ายครับเป็นท่าได้เฟี้ยวมากเวลายืนควงโชว์อะไรอย่างนี้นะครับ ท่านี้คือ elbow pop ครับ ก็คือเราจะให้ปากกาหยุดก่อนตรงหน้ามือครับ วางให้มันขวางๆมือแบบนี้นะครับ อาจจะต่อมาจากเอ่อ fingerless ทำเรา reverse มา palm spin reverse แล้วก็ให้มันหยุดขวางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็โยนขึ้นมาเอาข้อศอกงับไว้ แล้วเราก็ปล่อยขึ้นมารับมาควงต่อครับ เวลาโยนมาที่ข้อศอกครับ ก็เทคนิคคือให้โยนเบาๆนะครับ ไม่ต้องโยนแรง เน้นแบบให้โยนมาแล้วปากกามันยังอยู่ทรงเดิมอ่ะ ก็คือขวางขวางมือนะครับ เพราะถ้าปากกาหมุนแล้วมันชี้กลับมาทางตัวเรา มันก็จะไม่สามารถรับได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องโยนให้สูง ก็จะช่วยให้รับได้ง่ายขึ้นครับ แล้วเราจะเอา elbow pop กับ arm roll มาผสมกันก็ได้ครับ เช่นโยนปากกามางับไปที่ข้อพับ แต่ขากลับนะครับ แทนที่เราจะโยนกลับไป เราก็สามารถไหลกลับลงไปที่มือได้เหมือนกันครับ เป็นไงบ้างครับ คิดยังไงกับท่าแนว old school โบราณโบราณพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำกันได้กี่ท่า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันในอาทิตย์หน้าครับ